ง่วงนอนแต่นอนไม่หลับนะให้ทำแบบนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยสมองของเราเนี่ยมันถูกออกแบบมาอยู่แล้วว่ากลางวันตื่นกลางคืนหลับนะครับแต่ข้อเสียก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยมีไฟเต็มเลย ดังนั้นกลางคืนพอเราเปิดไฟเล่นมือถือเนี่ยมันก็เลยทำให้วงจรในหัวเนี่ยมันทำงานผิดปกติ ดังนั้นใครก็ตามที่วงจรในหัวเริ่มผิดปกติแล้วสามทุ่มสี่ทุ่มมาอยากนอนแต่นอนไม่หลับ หรือนอนหลับแล้วตื่นกลางดึกนะครับ วิธีแรกที่ผมแนะนำคือตื่นมาตอนเช้าอ่ะกระโดดปรบมือเดินออกกำลังกาย หรือทำอะไรก็ได้ครับ ที่ให้เลือดสูบฉีดครับเพราะเลือดสูบฉีดมันมีงานวิจัยว่ามันจะช่วยทำให้สมองเนี่ยเริ่มจดจำแล้วว่านี่คือตอนเช้านะ แล้วบวกไปอีก สิบสอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย มันคือตอนกลางคืน ดังนั้น ตื่นมาปุ๊บ ถ้าเราเริ่มออกกำลังกายเลยนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยมีงานวิจัยเลยว่าจะทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ง่ายขึ้น ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าอาหารมื้อเย็นเนี่ยถ้ามีโปรตีนสูงเนี่ยมันจะช่วยทำให้การนอนหลับง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะมีกรดอะมิโนบางตัวนะครับที่ไปกระตุ้นการสร้างเมลาโทนิน แล้วพอเมลาโทนินในหัวเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมันจะเหนี่ยวนำครับทำให้เราสามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นตอนกลางคืน ข้อที่สามนะครับคือการอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือแปลกมากเลยนะ ขอให้เป็นหนังสือเกี่ยวกับพวกพัฒนาชีวิต หนังสือที่ทำให้แบบพัฒนา mindset ต่างๆเนี่ยแค่เรานอนอ่านนะ บางทียังไม่จบหน้าเลยเป็นไหมถ้าใครเป็นพิมพ์คำว่าอ่านแล้วหลับอ่านะเพราะบางคนเป็นนะครับ ผมไปบอกว่าคนส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าอ่านหนังสือก่อนนอนจะหลับเกือบทุกคนเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะที่นอนไม่หลับเพราะเล่นมือถือแสงจากมือถือมันเข้าตาทำให้เมลาโทนินในหัวเนี่ยมันสลายตัวไป และข้อที่สี่นะครับ ถ้าจำเป็นจริงๆนะค่อยทานนะ ข้อสี่นี้เอาเฉพาะบางคนคือ ใครก็ตามที่มีปัญหาจริงๆเนี่ยทานเมลาโทนิน เมลาโทนินเนี่ยให้ทานก่อนนอนก่อนเวลานอน เช่นเราตั้งใจจะนอนสี่ทุ่มใช่ไหม สามทุ่มไม่ทาน มันจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วไปเหนี่ยวนำทำให้เมลาโทนินในหัวของเราปกติเนี่ยได้มีเพื่อนสนับสนุนมัน จะได้ทำให้การนอนหลับเนี่ยมันง่ายขึ้น อย่างเช่นแฟนผมเนี่ยเขาทานเมลาโทนินทุกวันก่อนนอนเลย เพราะว่าอายุเขาก็ สี่สิบห้า แล้วเนาะเขาก็เริ่มมีอาการเนื่องจากฮอร์โมนมันผิดปกติ ทานเมลาโทนินไปนะ หลับกรนเลยทุกคนนะครับ ดังนั้นใครอยากดูตัวอย่างก็สามารถพิมพ์คำว่าเมลาโทนินนะครับ แล้วก็สอบถามแอดมินได้ว่าแฟนผมทานยี่ห้อไหน โดสขนาดเท่าไหร่ครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ